โอเคก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาตอบคำถาม Q&A นะครับ ที่ค้างคามานานนะครับ ก็บางคนก็บอกว่าเมื่อไหร่จะตอบคำถาม Q&A นะครับ เพราะว่าไม่มีเวลาว่างนะครับ แล้วก็งงอยู่ว่าจะทำคอนเทนต์อะไร แล้วเพิ่งนึกออกว่าเฮ้ยทำคลิปไปตอบ Q&A อยู่นะครับ วันนี้ได้มาตอบแล้วนะครับผม คำถามแรกนะครับ ความฝันคืออะไรนะครับผม ก็คืออยากดังนะ มีผู้ติดตาม 1,000 คนนะครับผม แล้วก็ดังแบบมีโลก YouTube แล้วก็ไปอวด คำถามที่สองนะครับ ชอบกินอะไรนะครับ โหคนเดิมมีเยอะมากเลย ชอบกินอะไรนะครับ ชอบกินถ้าเป็นอาหารแบบพวกฟาสต์ฟู้ดชอบแบบพวกกินแบบพวกบะหมี่อะไรพวกนี้นะครับสปาเกตตี้อะไรประมาณนั้นนะครับผม แต่ถ้าเป็นผลไม้นะครับ พวกแคนตาลูปอะไรเงี้ย ขนมก็ขนมเกี๊ยวก็ประมาณนั้นแหละครับก็นั้น ส่วนมีแฟนยังนะครับยังนะครับผม เพื่อนมีใครบ้างนะครับ มีหลายคนแหละครับขอไม่บอกชื่อแล้วกันนะ ชื่อจริงคือ ขึ้นแล้วกันนะ ขึ้นที่จอเลย ชื่ออะไร ชื่อเล่นหรือชื่อจริงไม่รู้นะครับ แต่ชื่อเล่นผมชื่อว่าบัตเตอร์นะครับ ชื่ออะไร ตอบไปแล้วเมื่อกี้ นะฮะ เป้าหมายคือกี่ sub ตอนนี้30 sub อยู่นะครับ อยู่ป.ไหน ตอนนี้อยู่ป.5 นะครับ ได้เงินไปโรงเรียนกี่บาทนะครับ วันละ60 บาทนะครับ เล่น Roblox มากี่ปีแล้ว โอ้โห นานมาก 5-6 ปีได้แล้วมั้งครับ อยู่โรงเรียนอะไร ขึ้น อยู่ป.ไหน เอาเยอะ อยู่ป.5 เหมือนเดิม อายุเท่าไหร่นะครับ อายุ11 ปีนะครับผม ทำคลิปเพื่ออะไร ให้คนดูสนุกไงครับ อายุเท่าไหร่ 11 ปีตอบไปแล้วนะครับ คำถามมีแค่นี้เองเหรอ งั้นผมไปแล้วนะครับ